สิบเอ็ด สมุนไพรอันตรายกับผู้ป่วยโรคไต ในประเทศไทยจะมีผู้ป่วยโรคไตเป็นจำนวนมาก การรักษาจึงมีทางเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นการรักษากับทางโรงพยาบาลตามปกติ รวมไปถึงแพทย์แผนทางเลือกที่เริ่มเป็นที่นิยมของผู้ป่วยชาวไทยที่เชื่อว่าการใช้ธรรมชาติบำบัดจะเป็นหนทางที่ทำให้ร่างกายหายจากโรคร้ายได้มากกว่า แต่พลอากาศโทนพจุดอนุตตรจิตตินันอายุรแพทย์โรคไต โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกล่าวว่ายังไม่มีสมุนไพรตัวใดที่มีการวิจัยในมนุษย์โดยวิธีการวิจัยที่เหมาะสม แล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่าช่วยให้การทำงานของไตดีขึ้นและยังต้องระวังการใช้สมุนไพรที่มีกระบวนการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานซึ่งอาจมีการใช้สมุนไพรผิดชนิดและมีสิ่งหรือสารปนเปื้อนเช่นสเตียรอยด์สารหนูแคดเมียมซึ่งอาจมีผลต่อโรคไตได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์พยสุพินดาสิริลักษณ์แพทย์อายุรกรรมโรคไตคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรกล่าวว่าสมุนไพรที่มีผลต่อการทำงานของไตโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยแล้วเช่น หนึ่งจุดเห็ดหลินจือเป็นสมุนไพรจีนที่ดังมากในกลุ่มผู้ป่วยโรคไตแต่ที่จริงหากผู้ป่วยที่กำลังฟอกเลือดแล้วรับประทานเห็ดหลินจือเข้าไปจะทำให้ไตเสื่อมไตวายได้มะม่วงหาวมะนาวโฮอาจมีผลทำให้ไตขับสารโพแทสเซียมออกมาไม่ทันทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและอาจเสียชีวิตได้ สามจุดมะเฟืองมีกรดออกซาเลตหรือกรดออกซาลิกทำให้เกิดไตวายเฉียบพลัน สี่จุดตะลิงปลิงและป่วยเล้งกินเยอะอาจทำให้ไตวายเฉียบพลัน ห้าจุดแครนเบอรี่ส่วนใหญ่มักทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรับประทานมากทำให้เกิดนิ่วและผลการทำงานของไตผิดปกติ หกจุดไคร้เครือเพราะทำให้ไตวายและเป็นมะเร็งระบบปัสสาวะ เจ็ดจุดสมุนไพรกลุ่มใบชาปอกาบิหรือกาแฟบางชนิดที่นำมาแปรรูปในโฆษณาในเรื่องลดน้ำหนักจะส่งผลต่อค่าของตับและไตจะสูงขึ้นนอกจากนี้ยังต้องระวังการปนเปื้อนสารอันตรายจากกระบวนการผลิตด้วยซึ่งจากการสุ่มตรวจพบปนเปื้อนสเตียรอยด์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังพบสารหนูแคดเมียมซึ่งเป็นโลหะที่มีผลต่อโรคไต แปดจุดโสมหากทานไม่ถูกวิธีอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง เก้าจุดน้ำลูกยออันตรายเพราะมีอาจทำให้มีโพแทสเซียมในเลือดสูงเป็นอันตรายต่อไต สิบจุดชะเอมเทศอาจทำให้เกิดความดันโลหิตสูง สิบเอ็ดจุดหญ้าหนวดแมวอาจทำให้มีโพแทสเซียมในเลือดสูงเป็นอันตรายต่อไต สนจุดรณชัย คงสกลนายก แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย กล่าวว่าโรคไตนับเป็นปัญหาของสังคมไทยสูงขึ้นที่ผ่านมาผู้ป่วยแสวงหาความรู้ในการรักษาโรค แต่ไปเชื่อความรู้ที่ไม่ถูกต้องจำนวนมาก เช่นผู้ป่วยหนึ่งคนเสียเงินจากความเชื่อที่ผิดผิดเกี่ยวกับการรักษาโรคเรื้อรังเกือบล้านบาท นอกจากไม่หายแล้ว อาการยังแย่ลงด้วย ดังนั้นเพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ยืนยาว อยากให้ผู้ป่วยมีความใกล้ชิดกับแพทย์เพื่อให้ได้รับการดูแลที่ถูกต้อง อย่าเชื่อสื่อต่างๆ ที่ไม่ถูกต้อง อันตรายจากการทานเครื่องหมายคำพูดยาสมุนไพรเครื่องหมายคำพูด รักษาเครื่องหมายคำพูดโรคไตเครื่องหมายคำพูด ขอขอบคุณ ข้อมูลโคลอนจุฬาคิดนี่ขับรักไตจุฬาสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย เครือข่ายลดบริโภคเค็มร่วมกับมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยและหน่วยงานองค์กรต่างๆ ภาพโคลอนอีสท็อก